กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่ในเกม Zone โฟร์ The Ultimate Fighting Online นั่นเองนะจ๊ะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่านี่ครับผมกับกิจกรรม Zone โฟร์ Extreme Comeback Stage นั่นเองครับผม อลังการจริงๆนะครับผมสำหรับอันนี้เลยนะครับจะเป็น Comeback Stage ครับผมกิจกรรมนี้นะครับแจกไอเทมฟรีไปออกหมัดสำหรับนักสู้ทุกท่านเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดเลยครับผมที่นี่ครับผม comeback กลับมาเล่นนะครับตอนนี้นะครับแอดมินนะครับกำลังทยอยแจกของอยู่แล้วจริงๆตอนนี้น่าจะได้ทุกคนแล้วนะครับผมสำหรับของรางวัลในกิจกรรมนี้ถามว่าแต่ละคนจะได้อะไรบ้างแต่ละคนจะได้ของรางวัลไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับผมที่ได้ของรางวัลอะไรกันบ้างมาแชร์กันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูตัวหนึ่งของผมเองเป็นไอดีของผมเองซึ่งผมไม่ได้ on มาไม่นานนะครับทำให้ผมจะได้รู้สึกว่ามันจะแจกตาม rank นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราได้อะไรนะครับผมนี่นี่ครับผม ไอ ดี ของผมจะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นหนูสิบสองนั่นเองนี่ หนูสิบสองนะครับเพื่อนๆแต่อย่างที่บอกครับมันจะแจกไปตาม rank นะครับของรางวัลจะเข้าตรงเมลตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นกล่องจดหมายของ ไอ ดี เห็นไหมผมจะได้ comeback stage นะครับผมจะเป็นแค่ rank D เท่านั้นจริงๆผมว่าน่าจะมี D C B A นะครับผมเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆใครได้อะไรนะครับหรือว่า rank ประมาณไหนพิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะอยากทราบแล้วก็หลายๆคนที่อาจจะมี ไอ ดี ไว้หรือใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะกลับมาเล่นลองเข้ามาเช็ค ไอ ดี ของทุกท่านเองได้นะครับผมมานี่เราจะได้นะครับสว่านหัวเดียวนะครับผมหมดสามอันนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นเบ็ดหัวเดียวสามอันอย่างที่บอกผมเป็นแค่ rank D เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าใครที่ rank สูงกว่านี้นะครับอาจจะได้ของที่ดีกว่านี้นั่นเองนะครับผมและต่อไปนะผม สำหรับต่อไปเลยถามว่าเดี๋ยวผมจะยก ตัวอย่างว่าทำไมพวกท่านถึงจะกลับมาเล่นนะ จริงๆอะผมบอกเลยของรางวัลหรือว่าของขวัญในการ comeback เนี่ยมันเป็นแค่เศษเสี้ยวในการที่จะทำให้พวกท่านกลับมาเล่นได้แต่จริงๆแล้วตอนนี้นะครับผมในเกมนะครับมีการอัปเดต patch นะครับผมหลายๆอย่างเข้ามาแล้วใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับเตรียมโหลดมาได้เลยลิงก์ใต้โพสต์นะครับผมโหลดมาได้เลยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างข้อดีให้ฟังแล้วกันว่าตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วแบบมันน่าเล่นขนาดไหนบ้างนะครับผมเอางี้ดีกว่าพูดได้ง่ายเลยพวกท่านพอมีเวลาสักสามวันไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมันดียังไงบ้างฮะ เอาเรื่องจริงๆมันจะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าข้อแรกเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะกลับมาเล่นข้อแรกเลยนะครับผมตอนนี้นะครับอย่างที่บอกกันเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมสำหรับตอนนี้ได้มีเซตเข้ามาแล้วนะครับจะมีประมาณทั้งหมดตอนนี้ที่ดูๆจริงๆมันมี สี่ ห้า หก เซตเลยนะครับผมจะมี สี่ ห้า หก เซตเลยแต่ตอนนี้ที่เข้ามาล่าสุดนะครับจะมีอยู่ประมาณสี่เซตนะครับผมเซตแรกก็จะเป็นเซตลิงตามที่พวกท่านเห็นนี่เลยนะครับผมลิงประมาณนี้โอ้โหผมฟาร์มสนุกมากผมบอกกันเลยใครนี่ครับผมเป็นเซตในดวงใจของใครหลายๆคนที่อยากจะกลับมาเล่นกลับมาเล่นกลับมาจัดกันได้นะครับตอนนี้เซตลิงอยู่ราคาประมาณ หก พันแปดร้อย เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย จะอยู่ช่วงราวๆนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกประมาณสามเซตเลยนะครับผมเป็นเซตผสมนะครับจะมีผสมเก่าครับผมนี่ผสมใหม่ครับ แล้วก็จะเป็นเซต overload นั่นเองนะครับเนี่ยสามเซตนี้ผสมตอนนี้กันลืมล่ำลืมล่ำกันเลยใครที่อยากจะมาเล่นหรือว่าเซตไหนที่แบบเซตในดวงใจของคุณเข้ามาแล้วกลับมาเล่นกันได้นะครับผมนั่นคือข้อแรกต่อไปครับผมข้อที่สองนั่นเองนะครับข้อที่สองตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเกมนะครับผมเอาไหม นี่เลยเอาไหมห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action นี่ครับผมสำหรับนะครับ patch อัปเดตนะครับผมใน ประมาณวันที่แปดนะครับเพื่อนๆประมาณวันที่แปดนะครับผมเดี๋ยวเปิดกัน นี่ นี่ครับผมสำหรับ patch อัปเดตประมาณวันที่แปดนะครับประมาณวันที่แปดสิงหาที่ผ่านมานะครับทางตัวเกมนะครับผมได้มีการอัปเดตนะครับผมแผนที่ให้กับระบบแก๊ง war นะครับผมจากแต่ก่อนนะครับเพื่อนๆจากแต่ก่อนเราจะ war กันประมาณวันเดียวก็คือวันเสาร์ประมาณบ่ายสองถูกไหมแต่ตอนนี้นะครับผมทางเกมได้มีการนำแผนที่เก่ากลับมาใช้งานก็คือจะเป็น ประมาณสามทางเลยนะครับตามคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการ object ธงของเดินกลับมาครับเพิ่ม tower ในแผนที่เก่านะครับผมแล้วก็เปลี่ยน war นะครับผมวันเสาร์นะครับผมให้เป็นทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับตั้งแต่เวลาตั้งแต่หกโมงจนถึงห้าทุ่มหลายๆคนอาจจะบ่นว่าพี่วันเสาร์บ่ายสองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเขาทำงานพี่แก๊งผมไม่ว่างเลยทางเกมเขาได้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมคือวันพุธและวันเสาร์นะครับผมเวลาหกโมงถึงห้าทุ่มนะครับผมบรรยากาศการ war ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมยังไงเพื่อนๆใครที่อยากกลับมาเล่นรู้สึกคิดถึงการ war แบบเก่าจังเลยกลับมาเล่นได้นะครับ confirm ว่าสนุกแน่นอนนะครับผมต่อไปข้อที่สองต่อไปครับข้อที่สามเนี่ยเพื่อนๆข้อที่สามนะครับตอนนี้เลยนะครับเป็นช่วงที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นการที่เขาเรียกว่าของหลายๆอย่างมันราคาถูกลงนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่มันเข้าถึงได้แล้วนะครับสำหรับเซตฉลามอย่างที่บอกกันนะครับแต่ก่อนเนี่ยเพื่อนๆเซตฉลามนะครับ ราคานะผมจะบอกให้มันจะอยู่ราคาประมาณแบบโอ้โหถ้าบวกสิบตามเนี้ยผมบอกเลยราคามันจะอยู่ประมาณ เอางี้ดีกว่าบวกเจ็ดทั้งเซตอะที่ผมจำได้หมื่นสองหมื่นสามแต่ทุกวันนี้เซตฉลามอะราคาแค่ไม่เท่าไหร่ นะครับผมซื้อกันได้แล้ว ดูดิบวกสิบราคาแค่เจ็ดล้านตอนนี้ M อ่ะ ตอนนี้อ่ะเอางี้ก่อนเอางี้ก่อนเซตฉลามมันราคามันถูกแล้วพูดง่ายๆนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยเซตฉลามมันถูกราคา M ถูกหรือเปล่าตอนนี้นะครับราคา M ไม่ได้ถูกนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ แซด เอ็ม เขาขายกัน M ละร้อยรับก็อยู่ประมาณ M ละเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบบาทเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้เลยโอ้โหผมบอกเลยของหลายๆอย่างเข้ามานี่คือถูกมากๆนะครับหลายๆคนที่กลับมาแล้วแบบตัวแต่ก่อนเซตฉลามมันแพงจังเลยพี่เข้าไม่ถึงเดี๋ยวนี้นะครับของถูกลงเยอะมากๆแล้วใครที่อยากจะกลับมาลองเล่นดูไงกลับมาลองเล่นกันได้ลองโหลดมาเล่นกันได้ลิงก์ใต้โพสต์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับสามข้อดีนะครับผมในการที่ว่าทำไมคุณถึงจะต้องกลับมาเล่นมันมีข้อดียังไงบ้างแล้วก็เป็น patch อัปเดตหลายๆอย่างกันนะครับผมไงผมไปแล้วไงกราบขอบคุณมากๆอย่าลืมโหลดกลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมลิงก์ใต้โพสต์เลยนะครับ กราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนข้างๆบายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับผม